ปวดตูดมากเลย ว้าว Skibidi Skibidi สวัสดีทุกคน ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมอ่า Fallout Shelter มากันเนอะ โอเค ไม่ เราจะใช้เป็นหมายเลข หนึ่ง สาม หนึ่ง ไทเกอร์ Congratulations Vault-Tec ได้เลือกคุณ เอ่อ เวลเนี่ยจะคือเป็นที่สำหรับทำให้ พวกเราอ่ะปลอดภัยจากอันตรายในโลกทะเลทราย Overseer คุณคือคนที่เอ่อไม่รู้สิบอกบอกไม่ถูก คือ แต่ละห้องจะมีค่า special ต่างกัน หรือเปล่าเออ มั่วละอ่านมั่วแล้วช่างมันข้ามข้ามข้าม Skibidi toilet Skibidi Skibidi toilet ไปกันเลย Overseer โอเค ก่อนอื่นสร้าง ห้อง เอ่อ เอ่อเอ่ออันนี้ ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้แหละดีสุดละ โอเคสวัสดีครับอันนี้ผมรู้ ลากเขา แต่เอาไปไว้ในห้องชึบ ไปด้วย โอเคไปด้วยกันเลย ทำงานทำงานทำงาน อ๋อ กด Rush Mode เยี่ยม ต่อไป ห้องอาหาร ตรงนี้ ห้องน้ำข้างหลังห้องอาหารนี่แหละ เอาข้างๆกัน อืม ลึกมากเลย โอ้กระตุกละ เออ เยี่ยม บาบาบา เฮ้ยหนู ไม่ดีเลย เฮ้ย คนมาเต็มเลย โอ้ไม่ต้องห่วงครับประชาชน ผมมาช่วยคุณ เดี๋ยว ก็คือ โอ๊ย ช่วยด้วย โอเค รู้แล้วรู้เงียบเงียบ อืม S ใช่ไหม ดินเนอร์ส่วนใหญ่จะต้องเป็น A เพราะฉะนั้นมา มีใครเก่งเรื่อง A บ้าง คนอ่ะ อู้ คุณเก่งเรื่อง A มาก คุณเป็นแม่ครัว โอเคเอาไป เขาไม่ได้บอกว่าเป็นแม่ครัว อืม แล้วคุณล่ะ P P P คืออันไหนอ่ะ P คือน้ำ ก็ดีเลยสิ อ่า คุณทำงานตรงน้ำนะ อันนี้ มีทุกอย่าง โอเค ถ้างั้นก็ เอาอะไรดี เอาอันที่เขา ถ้างั้นก็เอาเป็น เอาไฟใช้อะไรอะไฟ ไฟ N G S แล้วเขามีค่า อ๋อถ้างั้นก็ น้ำด้วยกัน น้ำ น้ำก็ต้อง น้ำก็สำคัญ เออ คุณล่ะ อืม เอาเป็นว่าไปช่วย ไปช่วยน้ำดีกว่า แล้วคุณล่ะ S เยอะ เพราะฉะนั้นก็ไปช่วยไฟครับ โอเค ตอนนี้ทุกอย่างปกติดี ยังไม่มีพวกแรดโรชโผล่ออกมาฆาตกรรม มีคนมาเพิ่ม ไม่รู้อะ เราว่าพอแล้วแหละ แค่นี้แหละ เพราะฉะนั้นวันนี้ อยู่ living room ด้วยกัน หืม เดี๋ยว วันนี้เราไม่ได้เลือกอะไรหรอ เออ นั่นแหละอยู่ living room มันไปอยู่ด้วย อ่า ไฟ เรามี energy อ๋อมันมันครบแล้ว เดี๋ยวคนนี้เขา เขาเก่งเรื่องอะไรอะ เขาเก่ง ไม่รู้สิ ก็พอใช้ได้ไปช่วยไปช่วยเป็นแม่ครัว แล้วสองคนนี้เขาทำอะไร อืมเขาก็คุยกันทั่วไป อืมอืม สั่งอะไรเพิ่มดีกว่า อืม รู้สึกว่า living room เรา ยังน้อยไปฮะ งั้นก็เออเป็นสองห้องนี้เลย ไฟฟ้าดับ มาแล้ว ไฟฟ้าก็สำคัญ เออ thank you อืม เออได้น้ำมา ไอ้คุณคุณอ่ะคุณนั่นแหละ คุณอ่ะเท่าไหร่ คุณเอสูงฉะนั้นก็ เอ๊ะ เดี๋ยว แปลว่าไม่ไม่ไม่คุณผู้หญิงไม่คุณผู้หญิงคุณนั่นแหละดีแล้ว ไม่ แล้วคุณผู้หญิงเขาเขาเก่งอะไรอีกบ้าง ไอ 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 ไออันไหน อันไหนไอ ไม่รู้อ่ะ อืม เออมีคนมาเพิ่ม สวัสดีคุณผู้หญิงคุณโอ้ คุณทำแปลว่าคุณน่าจะเหมาะสมกับการ ไม่เลย อืมคุณผู้ชายมันนี่ไป ไปอยู่นู่น โอเค เยี่ยม อืม ไปดูในห้องนี้สิ อืมนี่มัน perfect กับฉันมาก อ่าคุณผู้ชาย level up โอเคแล้วคุณสองคนนี้ล่ะ ฟันของนายมันขาว สวยงาม เหมือนโครงกระดูก มีความสุขด้วย แล้วสองคนนี้ล่ะ นกนก นกนก แล้วคนนี้ล่ะอาหารได้มาแล้ว พูดอะไรอ่ะ ใครก็ได้ Skibidi Toilet อืม Yes ไหนดูซิ ตอนนี้คือเราสร้างอะไรได้บ้าง ยังไม่รู้ อันนี้คือ นี่สองคนนี้เขาเริ่มคุยกันแล้ว You are objective Skibidi Toilet โอเคให้เขาคุยกันไปเอาน้ำมาแล้ว อันนี้คืออะไรอ่ะ ต้องสร้าง Overseer Office Overseer Office โอเค Storage Room นั่นคืออะไร ไม่มีอะไรเลย อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ อันนี้คือเติม อันนี้คือ Skibidi Toilet อ่า level up Money โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ เอ้ย เอาขอคนนี้ก่อน อ่าเขาเก่งด้าน รู้สึกว่า L จะเยอะกว่าชาวบ้าน แล้ว L คืออันไหน L ยังไม่มีความจำเป็น เพราะฉะนั้นก็ ไปแล้วไปอยู่ในนี้ก่อน เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะ เจอกันคลิปหน้าในเกม Fallout Shelter แซน Skibidi